วันนี้จะมาชวนกันคุย ถึงเรื่องที่สำคัญ เกี่ยวกับ Work Life Balance ครับ ทำยังไงในการทำงานและการใช้ชีวิตจะสมดุลได้ อันนี้เป็นซีรีส์ที่ผมถ่ายทำที่สิงคโปร์นะครับ ตอนนี้อยู่ถนนออชาร์ด ตอนค่ำค่อยเดินได้หน่อย ตอนกลางวันเนี่ยไม่ไหวนะครับ อากาศร้อนมาก ทำยังไงเราถึงจะมีชีวิต ที่ work life balance ครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่า ทำงานหนักเนาะ แล้วก็ไม่พักเลยนะครับ ไม่ต้องมีชีวิต balance ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอา ห้าหกข้อนะครับเกี่ยวกับว่าทำยังไงจะมีชีวิตที่สมดุลนะทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับ อย่างแรกนะครับ ชีวิตของ งานและชีวิตของ ครอบครัวนะครับ ต้องมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนครับ ต้องสมดุลกัน เช่น เราทำงานอยู่เนาะ เราก็ มีเรื่องของครอบครัวแทรกเข้ามาใช่ไหมครับระหว่างการทำงาน หรือในระหว่างเรากลับบ้าน เราพักผ่อนนะ ก็มีเรื่องของงานแทรกเข้ามา มันจะสะสมความเครียดไม่รู้ตัวนะครับ มีคนบอกว่าเหมือนเรา พร้อมในงานทำงานตลอดเวลานะ หรือไม่ก็ระหว่างทำงานอยู่ก็มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาครับ วิธีการที่ ผู้รู้แนะนำก็คือว่า ให้พยายาม มีเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่าง เรื่องส่วนตัวเรื่องที่บ้านนะครับ ทำตารางให้ชัดเจนครับว่า เวลาไหนเรื่องอะไรเนาะ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า มีช่องทางการสื่อสารที่ชัดเจนครับ เรื่องงาน ถ้าติดต่อมาเวลานี้นะครับไม่รับเนาะ ให้ชัดเจนไปเลยนะว่าว่าเราจะทำยังไง แล้วก็ให้ความคาดหวังครับ ที่ถูกต้องนะครับกับคนที่บ้านนะ ว่า เฮ้ยเรามาทำงานเนี่ย มันก็จะอารมณ์เหมือนกับตอนเราทำงานประจำนะ เพราะช่วงกลางวันมันติดต่อไม่ได้นะครับถ้าไม่มีอะไรด่วน แล้วก็บอกกับลูกความนะครับว่า ถ้าติดต่อมาหลังห้าโมงเย็นเนี่ย อีเมลไม่ตอบนะนะครับแชทไม่ตอบนะครับ โทรศัพท์ไม่รับเนาะ ถ้าเราสามารถวางความคาดหวังได้ประมาณนี้นะ ผมว่าเราก็จะมี work life balance ที่ถูกต้องนะครับ วิธีต่อไปที่จะมีชีวิต work life balance นะครับ ก็คือลงทุนที่ตัวเองครับ ลงทุนที่ตัวเองอันเนี้ย เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ ไม่มีใครไม่รู้นะว่าความสำคัญของการออกกำลังกายคืออะไรนะครับ แต่ถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงครับ สามารถทำงานได้ดีขึ้นเนาะ ทำงานหลายอย่างได้ได้ดีขึ้นนะครับ แบ่งเวลาเนาะ ออกกำลังกายนะครับ เราก็แบ่งเวลาทำงานให้ชัดเจน แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้เรามี work life balance ได้แน่นอน อีกวิธีหนึ่งที่ที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นวิธีที่สร้างสมดุล ให้กับ ชีวิตและการทำงานนั่นก็คือว่า เรายังติดต่อเพื่อนอยู่หรือเปล่าครับ เรามี คนรู้จัก ที่สามารถคุยปัญหาบางอย่างได้อยู่หรือเปล่านะครับ เราสามารถ โทรหาใคร ในช่วงที่เรารู้สึกว่า เรามีปัญหาหรือเปล่านะครับ โทรหาเขาเนาะ รักษามิตรภาพเนาะสร้างมิตรภาพใหม่ๆ มันจะทำให้ work life balance ดีมากขึ้นนะครับ บางครั้งการทำอะไรคนเดียวบางครั้งมันก็เครียดเนาะ ซึ่งผมคิดว่า มันดีเลยแหละ ถ้าเรามีคนที่จะมาช่วยคิดนะครับคอยคอยเป็นที่ปรึกษา ซึ่ง หลายคนนะครับ ตอนนี้นะทุกวันนี้ทันสมัยแล้วเนาะว่า เห็นความสำคัญของการ พบจิตแพทย์นะครับ เห็นความสำคัญของการเข้าไปพบจิตแพทย์ ว่าเอ้ย การพบจิตแพทย์เนี่ยก็สำคัญนะ เราไม่จำเป็นต้องป่วยก่อนนะครับ ที่จะเข้าไปพบจิตแพทย์เนาะ คุณลุงให้ออกมา <laughs> คุณลุงให้ออกมา เราจำเป็นไม่ต้องป่วยก่อนนะครับที่จะพบจิตแพทย์ มันเป็นการป้องกัน ไว้ก่อนมากกว่าเนาะ ว่า เรา ก่อนที่เราเนี่ย จะเชือกขาดนะครับ เรารู้จักการป้องกันเนาะแล้วก็ เราเรียนรู้วิธีการที่เราจะรักษาสมดุลนะครับ ทางด้านทางทางด้านร่างกายและจิตใจ วิชาชีพทนายความเนี่ยมันมีความเครียดหลายอย่างนะครับ ผมว่าไปพบจิตแพทย์เป็นประจำนะครับ ทุกหกเดือนหรือสามเดือนได้เนี่ยยิ่งดีเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานอดิเรกครับ พยายาม หางานอดิเรกนะครับ ทำงานอดิเรก บางคนชอบเล่นกีตาร์เนาะ บางคนชอบทำงานฝีมือนะครับ ผมคิดว่า ช่วงที่เครียดๆนะครับอาจจะต้อง พักบ้างเนาะแล้วก็ทำงานอดิเรก ตัวนี้ก็จะช่วยเยอะมากในการที่เราจะช่วยให้ เรามีความสมดุล ทั้ง ทั้งงาน ทั้งการทำงานนะครับแล้วก็การใช้ชีวิต อย่างที่ห้านะที่จะมาแชร์ก็คือว่า เรื่องของ การศึกษาตลอดชีวิตครับ บางครั้งเนาะ บางคนก็จะบอกว่าอาชีพกฎหมายเนี่ย เรา อ่านหนังสือไปตลอดเนาะ จบแล้วก็อ่านนะครับ จบแล้วก็อ่านมีสอบตลอด ชีวิตมันไม่ได้มีแค่ กฎหมายนะครับบางครั้งในการที่เราจะ เรียนนะครับเรียนต่ออาจจะเลือกสาขาที่เราสนใจเนาะ หรืออาจจะเลือกในการพัฒนาทักษะใหม่ๆนะครับ ที่เราสนใจได้ครับ ผมเองนะครับ ผมสนใจ ทางด้านการทำวิดีโอคลิปเนาะ การทำคอร์สออนไลน์นะครับ ผมก็พยายามหาความรู้ด้านนี้นะว่าเออทำยังไงเราจะทำวิดีโอคลิปทำคอร์สออนไลน์ได้ดีนะครับ ซึ่ง มันดีมากๆเลยเนาะมันทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆนะครับได้รู้จักโลกใหม่ๆครับ มีคนบอกว่า บางทีเนี่ย เราอยู่ใกล้กับปัญหามากเกินไปเนี่ยเราไปเครียดกับมันครับ แต่ถ้าเราลองถอยออกมาเนาะ แล้วก็มองว่า เรา ปัญหาเนี้ยมันเล็กลงครับ เพราะเรามองโลกใหม่ มองโลกที่กว้างขึ้นนะครับ ก็ ใครมี ทักษะอะไรนะครับใครมี skill อะไร ในการแก้ไขปัญหาหรือการทำให้ชีวิตมี work life balance นะครับ แชร์ให้กันฟังได้นะ ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาคุยกันนะครับมาแชร์กันว่าเราจะทำยังไงที่จะ สามารถรักษาสมดุล ของการทำงานเนาะ เพราะผมคิดว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ย เชือกตึงไปมันก็ขาดนะครับผม ก็มี ปัญหาหรือมี อะไรสงสัยหรือจะแชร์นะครับ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เนาะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ